กระเพราผักข้างบ้านที่มีประโยชน์มากกว่าที่คุณคิดกันนะคะ มีชื่อเรียกตามท้องถิ่น เช่น ก่อมก้อ ก่อมก้อดง อีตู่ไทย หรือภาษาอังกฤษเรียกว่า Holy Basil นะคะ มีอยู่2ชนิดด้วยกัน คือกะเพราขาว แล้วก็กะเพราแดง จัดเป็นไม้ล้มลุก โคนต้นแข็ง มีกลิ่นฉุน มีฤทธิ์ร้อน เป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณสมบัติทางยาหลายชนิดด้วยกันนะคะ ส่วนใหญ่แล้วที่นำมาเป็นคุณสมบัติทางยานำมาทำยาจะเป็นกะเพราแดงนะคะ เพราะว่ามีคุณสมบัติมีฤทธิ์มากกว่ากะเพราขาว เรามาดูกันว่าส่วนต่างๆของกะเพรานั้นมีคุณสมบัติอะไรบ้าง ใบนะคะ ใบของกะเพราจะให้ความอบอุ่นแก่ร่างกาย ป้องกันหวัด แก้คลื่นไส้อาเจียน บำรุงธาตุไฟ ขับลม แก้จุกเสียดแน่นท้องนะคะ ใบสดสามารถนำมาคั้นแล้วนำน้ำจากที่ใบกะเพรานี้สัก1ถ้วยตะไลนะคะ มาดื่มแก้ปวดมวนท้องได้ นอกจากนี้ก็ยังสามารถนำน้ำจากใบกะเพราคั้นสดนะคะ 20 ใบมาแก้ลมพิษได้นะคะ โดยการนำน้ำใบกะเพรามาทาบริเวณที่เป็นลมพิษวันละประมาณ 2-3 ครั้ง นอกจากนี้น้ำใบกะเพรายังสามารถรักษาหูดได้ โดยนำใบกะเพรามาขยี้ แล้วนำน้ำออกมาทาบริเวณที่เป็นหูดเช้าเย็นนะคะ จนกว่าหัวหูดนั้นจะหลุดออกไป แก้พิษจากแมลงสัตว์กัดต่อยได้ โดยนำใบกะเพราตำผสมกับเหล้าขาว มาทาบริเวณที่ถูกกัด สูตรนี้ห้ามรับประทานเป็นเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าจะทำให้ระคายเคืองกระเพาะ อาจทำให้อาการโคม่าได้ ส่วนประกอบต่อไปก็คือรากของต้นกะเพราสามารถนำไปตากแห้งแล้วมาต้มกับน้ำร้อนชงเป็นชาได้นะคะ แก้ธาตุพิการ ส่วนทั้งลำต้นแล้วก็ใบนี่สามารถนำมาสกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยได้นะคะ จะช่วยย่อยไขมัน เมล็ดของต้นกะเพรานำไปแช่ในน้ำจะเกิดการพองตัวเป็นเมือกสีขาวและนำไปพอกตานะคะ เมื่อมีผงละอองเข้าตาก็จะทำให้ผงละอองนั้นออกมา และไม่ทำให้ตาของเราช้ำได้ น้ำพันกะเพรานะคะที่สกัดเป็นน้ำมันหอมระเหยแล้วเขาจะสามารถช่วยยับยั้งการเจริญเติบโตของเชื้อโรคและจุลินทรีย์ได้นะคะ นอกจากนี้ยังช่วยยับยั้งสารอัลฟาท็อกซิน ซึ่งเป็นสารพิษที่เจือปนในอาหาร สารตัวนี้นะคะจะก่อให้เกิดโรคมะเร็งได้ค่ะ กะเพราสามารถลดระดับน้ำตาลในเลือด แล้วก็ช่วยขับไขมัน ช่วยกำจัดน้ำตาลส่วนเกินออกจากร่างกาย นอกจากนี้ยังช่วยเพิ่มน้ำนม โดยนำใบสดของกะเพราประมาณ 1 กรัม ไปใส่ในแกงเลียงนะคะ รับประทานบ่อยๆ จะทำให้เพิ่มน้ำนม กะเพราช่วยไล่ยุงและก็แมลง โดยนำใบสดและกิ่งสดมาขยี้วางไว้ใกล้ตัว จะช่วยไล่ยุงและแมลงได้ กะเพราดับกลิ่นคาวของเนื้อสัตว์ และก็สามารถดับกลิ่นปากได้ ตัวอย่างเมนูอาหารที่มีส่วนประกอบของใบกะเพรา เช่น ผัดกะเพรา แกงเลียงกะเพรา แกงป่า แกงเขียวหวาน ผัดกบ ผัดหมูป่า ผัดปลาไหล พล่ากุ้ง นำใบกะเพรามาทอดแล้วโรยหน้าเมนูอาหารตกแต่งเพื่อความสวยงามได้ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ